เรามาเจอกับอาจารย์มนชัย คงธนภักดีทุกๆวันจันทร์แหละครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเรานะฮะอาจารย์มนชัย คงธนภักดี Dinapoli Expert Thailand อยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเพิ่งคุยกันอยู่หยกๆนะฮะว่าสถานการณ์ของราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดตัวเพิ่มขึ้นไป และอาจารย์ก็ตีเส้นให้ดูให้เห็นภาพว่ามันมีจุดสำคัญสำคัญอยู่เหมือนกัน อยากให้อาจารย์อัปเดตหน่อยว่าณวันนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ที่สหรัฐเนี่ยลงเข้ามาเล่นกับอิหร่าน คือจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยถ้าถามว่าโลกกังวลไหมกลัวอยู่แล้วนะเพราะอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ย ไม่ค่อยเปิดฉาก ฉากหน้ากันแบบนี้ แต่พอมันมีสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมด้วย โอ้โหงานนี้ นักเทรดเดอร์ต้องวางเกมต้องดูอะไรยังไงบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะฮะที่ทาง ทางคุณแสบแจ้งมาเรื่องของเอ่อการรับมือความไม่แน่นอน เราไปดูกราฟที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดต่อไปว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงนะครับ อันนี้อันแรกเลยที่ผมอยากจะเน้นเลยคือเราเลือกถ้าเราพูดถึงความไม่แน่นอนคือ uncertainty ในภาษาอังกฤษเนี่ยครับก็คือเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คือการตัดสินใจเนี่ยไม่อยู่ที่อยู่ที่ตัวเรานะครับการตัดสินใจอาจจะอยู่ที่การทางอิหร่านทางอเมริกาหรือทางอะไรที่เกิดภาวะสงครามตรงนี้นะฮะแต่สิ่งสำคัญที่เราคือในฐานะที่เป็นเทรดเดอร์เราต้องคำนวณความเสี่ยงจากที่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราจะวัดปริมาณได้ยังไงว่าถ้าถึงจุดตรงนี้ในแง่ของเชิงจะปริมาณเราจะไปดูของเรื่องกราฟทางเทคนิคว่าถึงณจุดที่ราคาถึงตรงนี้จะมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและเราจะรับมือกันยังไงนะครับแล้วก็ แน่นอนคือตอนนี้เรามีภาวะในเกิด อาจจะเกิดสงครามขึ้นนะฮะการโจมตีตรงนี้ก็คือเราต้องจับตาดูไปว่าในเรื่องในในในบริบทของสัปดาห์ต่อสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้พอเรามองได้เลยว่าถ้าเกิดมีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยภาวะ inflation ที่เคยอยู่ในระดับสูงอยู่ตรงนี้นะฮะประมาณสองกว่าๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้ฉะนั้น ถ้าเราไปดูเรื่องของ bond yield ที่ผม ไฮไลท์เป็น short term เนี่ยเราก็อยู่ประมาณ สี่จุดห้า บวกลบตรงนี้นะฮะแล้วก็เคยพูดถึงเรื่องของกราฟของ bond yield แล้วว่าถ้ามันเบรกห้าขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็น risk on คำว่า risk on ก็คือมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแล้วแล้วเกิดภาวะผลักดันของ yield ขึ้นไปเกินห้าเนี่ยก็คือเกิดจากภาวะสงครามที่เป็นตัวกระตุ้นนะฮะ ฉากต่อไปของ bond yield ก็คือประมาณ หกจุดสาม ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นระดับของ medium term แน่นอนตอนนี้ สิ่งที่จะ drive เรื่องของ inflation กลับขึ้นมาคือราคาน้ำมันที่เกิดจากภาวะสงครามตรงนี้นะครับทำให้ตลาด commodity ที่เพิ่มขึ้นก็จะผลักดันเรื่องของภาวะ inflation และก็จะส่งผลในทางเชิงลบต่อตลาด equity ทั่วโลกนะครับก็คือเชิงลักษณะเป็น risk on เช่นเดียวกันในทางทิศทางที่ขายลงมาแล้วก็ตลาด Bitcoin เนี่ยก็คงต้องทำตลาด NASDAQ สำหรับตลาดทองเนี่ยเราคงจับตาดูเพราะว่าผลจากการประกาศการการโจมตีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าทองไม่มี reaction เท่าไหร่ก็แสดงว่า นักลงทุนอาจจะหรือเป็น trader คง pricing แล้วว่าราคาทองนี่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็เห็นไม่มี
อืม
action อะไรจากตลาดในช่วงวันสองวันหรือการเปิดตลาดช่วงช่วงเช้าวันนี้นะครับในส่วนของ
อืม
medium term เนี่ยเรามีความเสี่ยงแน่นอนก็คือสองอย่างคือความเสี่ยงทั้งเรื่องของ trade war แล้วก็เรื่องของ geopolitical ที่เกิดขึ้นในภาวะสงครามตอนนี้ก็คือคงอยู่กับเราในภาวะอีกประมาณ สามถึงหก เดือนต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยมาดูเอฟเฟกต์ของมัน นะครับ
อืมครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่ไปดูกราฟดูว่าณขณะนี้เนี่ยราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นมานะฮะเกิดความกังวลแล้วหรือยังเอาเชิญครับ
นะ ครับ ครับ คือตอนนี้หน้าที่ของ trader ที่จะต้องทำได้คือคำนวณความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในระยะกลางผมพูดถึงระยะระยะจากตรงนี้เป็นต้นไปถึงระดับ medium term เลยว่าณจุดจุดนี้นะฮะถ้าเราดูตลาดน้ำมันก็คือเป็น future oil นะครับ crude oil เนี่ยมัน break trend line ขึ้นมาละแต่เราเคยพูดครั้งรอบที่แล้วว่าถ้าเกินจุดที่เป็น อาร์ หนึ่ง resistance หนึ่งที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบหก เนี่ยมันจะเกิด risk on ทันทีก็หมายถึงว่ารูปแบบเทรนของ ตลาดน้ำมันเนี่ยจะไปทิศกลับทิศทางขึ้นเป็นขาขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วอาจ จะขึ้นไปแตะคล้าย high เดิมได้นะฮะซึ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญซึ่งเป็นกรอบ trend line ระยะยาวซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าภาวะ inflation อย่างที่เราทราบกันก็คือราคาน้ำมันก็คือ pricing ในในเรื่องของ ซี พี ไอ อยู่แล้วนะฮะก็จะเกิดเรื่องของ inflation กลับขึ้นมาซึ่งทำให้เฟดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายแล้วมุมมองท่าทีกับของการลดดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยจากตรงนี้เป็นเป็นต้นไปนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามองเลยว่าจุดตรงนี้ถ้าเรามองกราฟระยะระยะกลางเนี่ยดูที่ แปดสิบสอง แปดสิบหก ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็แสดงว่าสถานการณ์ของสงครามน่าจะเลวร้ายลง
อืมเพราะฉะนั้น
นะครับ แล้วก็เกิด risk on ขึ้นมาในตลาดแล้วก็คงต้องระมัดระวังสินค้าสินทรัพย์ต่างๆที่จะได้เอฟเฟกต์จากภาวะของ inflation ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับคือถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือว่าณวันนี้เนี่ยที่ ราคาน้ำมันเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่เช้าวันนี้ลงประมาณสักลงมาประมาณสักเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
ครับ
จุดนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นอันตรายมากนักถ้าเกิดว่ายังไม่ทะลุผ่านแปดสิบสองถึงแปดสิบหกถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับตรงจุด แปดสิบสอง แปดสิบหก เนี่ยเราให้เผื่อไว้ว่าการ break trend line อาจจะเป็นการ false break ได้ ว่าพอเกิน
อ่า
แปดสิบสอง แปดสิบหก เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมของตลาดจะจะกลับขึ้นมาซึ่งน่าจะสอดคล้องกับบริบทเรื่องของภาวะสงครามที่จะเกิดขึ้นบริบทว่าทิศทางออกเป็นทิศทางเลวร้ายลงนะครับผมคิดว่าเทรดเดอร์คงจับตาดูตรงนั้นแต่เรื่องออกไปออกข้างๆเป็นไปได้ไหมออกไปข้างๆเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนเช้าเนี่ยเรามีกระโดดขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบแปดกว่าแล้วมีการเทขายทางกำไรผมคิดว่านักลงทุนคงดูท่าทีของการเปิดตลาดในช่วงเย็นนี้ของอเมริกาว่า action ของตลาดนี่เป็นยังไงเพราะเราหยุดมาถูกไหมฮะตรงนี้เราดูจับตาแล้วก็สถานการณ์ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะพูดยังไงในเรื่องของในอิหร่านจะพูดว่ายังไงผมคิดว่าคง
อืม
wait and see ตรงนี้แต่ว่ารูปแบบของเทรนที่เบรกขึ้นมานี่มันก็ส่งสัญญาณอย่างหนึ่งแล้วว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนรูปแบบ ทิศทางของราคาน้ำมันเป็นทิศทางขาขึ้นหลังจากที่ sideway down ลงมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ
โอเคครับผมก็คือมันทะลุขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่า
นะฮะ
ถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้อง แปดสิบสอง แปดสิบหก นะครับ ไปต่ออันนี้ commodity
ครับ รูปที่สามนี่คือ Commodity Index ที่เป็น อี ที เอฟ นะ ก็รูปแบบสังเกตว่ากราฟนี่คล้ายๆกันเลย แล้วเราพูดถึงกราฟระดับมันนะฮะ Commodity Index เนี่ยหลังจากที่ทำพีคประมาณถึงประมาณสิบประมาณสักแปดสิบใช่ไหมฮะตรงเนี้ย ถึงประมาณสักพักหนึ่งเออไม่ใช่แปดสิบน่าจะประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบอะไรตรงนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดเนี่ยลงมาถึงตรงนี้แล้วก็ออกมาลักษณะเป็น throwback มันรูปแบบของ trend channel ที่เบรกแล้วก็สังเกตนะในช่วงสองสัปดาห์สอง สองหรือสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ให้ให้ให้รูปแบบเดียวกันก็คือรูปแบบของ risk on ของตลาด commodity index ซึ่งคงจะตามราคาน้ำมันนี่แหละนะเพราะว่าส่วนหนึ่งของ commodity index ก็มีมีราคาน้ำมันอยู่ด้วยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ถ้าผ่านยี่สิบสี่ไปได้ผมคิดว่าสินค้าที่เป็น commodity ทั้งหมดเนี่ย น่าจะเป็นรูปแบบราคากลับตัวขึ้นมานะฮะสังเกตว่าถ้ามีการปิดช่องแคบด้วยการขนขนส่งสินค้าที่เป็น commodity ก็มีโอกาส pricing กลับขึ้นมาในทิศทางขึ้นอีกทีเป็นโมเมนตัมนะฮะตรงนี้ก็ส่งผลในเรื่องของ inflation ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อ้าวนะครับก็คือต้องติดตามเรื่องเงินเฟ้อตามมาด้วยนะครับ
ครับ
บิตคอยน์ฮะ
ครับ Bitcoin นะฮะเอ่อเราเคยให้ตัวเลขที่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสิบหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นแต่ฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดอยู่แล้วก็ทำลักษณะรูปแบบไป test หลายครั้งแล้วไม่ผ่านนะฮะรูปแบบตรงนี้นะฮะเราคงต้องดูแล้วว่ามีโอกาสที่จะ retest ลงมาตามตลาด NASDAQ ซึ่งผลจากเรื่องของ inflation และการการเทขายทำกำไรในตลาด equity จากภาวะสงครามตรงนี้ครับวันนี้เราสังเกตว่าผมให้ตีตัวเลข เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นแปดพัน วันนี้ลงมา เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ แล้วมีการ rebound ถึงเป็นแสนหนึ่งแสนหนึ่งพันกว่าๆนะก็คงต้องดูจับตาแต่ว่าถ้าลุตรงนี้ลงมาเนี่ยเราคงมาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน ซึ่งจะเป็นจุดที่เราเกิดว่าถ้าผ่านตรงนี้ลงไปจะเป็น risk on เช่นเดียวกัน นะครับ
อืมอ้าว
ความเสี่ยงของตลาดของ Bitcoin ที่จะ retest ลงมาได้ลึกก็อาจจะลงไปกับที่ประมาณ จุดที่เป็น หกหมื่นเก้าพัน อย่าลืมว่าเป็น high เดิมเมื่อตลาดเมื่อหลายหลายหลายปีก่อนที่จะทำการ breakout ขึ้นมานะฮะน่าจะเป็นรูปแบบการ retracement ของราคา รูปแบบกราฟเนี่ยจะคล้ายๆรูปแบบของเอ่อ เอส แอนด์ พี หรือว่า NASDAQ หรือเป็นตลาดดาวโจนส์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมอ้าวไปกันที่ทองคำครับ
นะฮะ
ทองไม่ขึ้น ไม่แรงนะ อ่า
ครับอันนี้เป็นที่น่าแปลกใจปกติในช่วงเกิดภาวะสงครามหรือแบบเรื่อง conflict ตรงนี้ทอง pricing ลักษณะเป็นการ rebound หรือกระโดดราคาขึ้นมาปรากฏว่าไปชนอยู่หลายครั้งแล้วก็เราเราดูให้แนวต้านที่ประมาณ สามสี่สองศูนย์ สามสี่หกศูนย์ นะฮะครั้งที่แล้วผมบอกว่าถ้าเกิน สามสามห้าศูนย์ สามสามเจ็ดศูนย์ มันน่าจะรูปแบบ Elliott Wave ที่เรามองไว้นะน่าจะเป็นรูปแบบที่โอกาสที่จะเกิดขึ้น fail นะครับแล้วก็ให้ให้ทิ้งท้ายว่ามันรูปแบบมีรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า shrunken ก็คือการไป test high เดิมซึ่งเกิดขึ้นน้อยมากตรงเนี้ยมันรูปแบบเกิน สามสามห้าศูนย์ สามสามเจ็ดศูนย์ ปรากฏว่าไปชนแล้วก็ใกล้ๆ test high เดิมปรากฏว่าขาดโมเมนตัมแล้วก็ทิ้งตัวลงมาแล้วก็มีภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะการโจมตีปรากฏว่าไม่มี action อันเนี้ยเราก็ระวังแล้วว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบรูป Elliott Wave เหมือนที่รูปแบบของจุดที่เป็นตั้งต้นกับจุดที่จุดที่เป็นจุดสองเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ใกล้ๆ high เดิมได้ทำ เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมาคงต้องจับตาดูนะครับว่ายังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือวันนี้ตลาดเพิ่งเปิดเราคงดูเรื่องของช่วงตอนเย็นเนี่ยว่า ทองจะมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็สามารถมีโมเมนตัมด้วยภาวะการโจมตีที่จะเกิดสงครามตรงนี้หรือเปล่านะฮะถ้าไม่มีผมคิดว่ามันเป็นรูปแบบที่เราต้องพิจารณาว่าแปลกๆว่านักลงทุนอาจจะมองว่าราคาทองขึ้นมาสูงมากแล้วนะฮะอย่าลืมว่าถ้าเราเปรียบเทียบทองกับราคาของ inflation ที่จะเกิดขึ้นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นทองเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วถ้าเราเปรียบเทียบเราเราขายทองไปซื้อ พันธบัตรที่ได้ bond bond yield เยอะๆดีกว่าหรือเปล่านะฮะเพราะว่าความเสี่ยงมันเป็นเอ่อ
อืม
risk จะน้อยกว่ากับการถือทองในราคาระดับสูงตรงนี้คงต้องจับตาดูตรงนี้นะฮะ ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นทองก็ ระมัดระวังหน่อยระมัดระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะว่าสถานการณ์ เย็นวันนี้ ที่สหรัฐเขาเปิดเปิดมานะฮะยุโรปเปิดมาสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับลุยกันต่อไหมหรือจะยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังทรงๆอยู่สำหรับทองนะครับก็ลงมาหน่อยนึงอ่ะไปที่ดาวโจนส์ฮะ
ดาวโจนส์นะฮะอันนี้เป็นกราฟระดับ daily สังเกตว่าหลังจากมีการเทขายลงมาในช่วงหลายเดือนก่อนแล้วพุ่งตัวบนสังเกตว่ารูปแบบตรงนี้โมเมนตัมเริ่มหมดละแล้วมีเริ่มการหักหัวลงมาละตอนนี้ฮะเราเคยให้ไว้ว่าจุดที่เป็น risk on ของตลาดเนี่ยประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้าต่ำกว่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะลงมาแตะแล้วออกข้างๆอยู่นะแต่อย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะเรื่องของ summer break นะฮะผมคิดว่า volume คงจะน้อย liquidity คงน้อยการเทรดเนี่ยโมเมนตัมอาจจะจะ fade ลงเพราะว่าคนคงคงไม่เข้าไปในตลาดนะอาจจะมีการเทขายทางกำไรประกอบว่ามีเรื่องของประกาศงบเรื่องของหุ้นของ tech ด้วยอาจจะมีการเทขายกำไรกำไรลงมาแล้วดูท่าทีซึ่งตรงนี้ สี่หมื่นเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถ้าลงมาแล้วก็อยู่ข้างๆไม่มีการ rebound ที่เป็นนัยสำคัญเนี่ย แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Predictor ที่อยู่ สามเก้าแปดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้มันจะวิ่งไล่ขึ้นไปชนและถ้าในระดับ weekly ของ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดผมคิดว่าตลาดน่าจะทำเป็นรูปแบบของ เอ บี ซี ลงมา test ข้างล่างได้เยอะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงจะอยู่ที่ตลาดเมืองไทยแล้วเพราะว่าตลาดของเราค่อนข้าง weak เราลงมาแตะใกล้ๆ low เดิม ถ้าตลาด equity ระดับโลกเนี่ยมีการเทขายเนื่องจากภาวะสงครามนะฮะ inflation นะครับแล้วก็การทิ้งตัวเรื่องของโมเมนตัมลงมาตลาดหุ้นบ้านเราน่าจะเกิดปัญหา ในระยะกลางนะครับในภาพที่เจ็ดที่เราจะดูกัน
อืม ครับผมนี่แหละฮะตลาดหุ้นของเราครับคือโดนหลายหลายมรสุมเหลือเกินซัดเอาซัดเอาสัปดาห์ที่ผ่านมาการเมืองสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาโอ้โหถอยอย่างเดียวเลยฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ อันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปช่วงเดือน October ครั้งที่แล้วที่ผมพูดนะฮะ ก่อนที่เราจะหยุดไปประมาณหลายเดือนเนี่ยว่าจุดที่เป็นแนวต้านประมาณ หนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าสามห้า เนี่ยมันขึ้นไป หนึ่งห้าศูนย์หก ถ้าถ้ายังจำได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเทขายลงมาอย่างรวดเร็ว สังเกตว่าไม่มีการ rebound เลย เป็นแทบเป็นเส้นตรงนะฮะ นักลงทุนที่เคยมองตลาดว่าเอา low เดิมเป็นจุดที่เป็น stop เป็นการเทรดแบบ long term แล้วกันคงเทรดแล้วก็พนมมือสวดมนต์ไปเรื่อยๆ หวังว่ามันจะหลุดจะไม่หลุด low แต่ปรากฏว่าตอนนี้เราลงมาภาวะที่เกิดความเสี่ยงแล้ว ตอนนี้จุดต่อไปตอนนี้เรามีจุดใกล้ๆที่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ผมคิดว่าน่าจะมีการแตะแล้ว rebound คงต้องดูการ rebound ถ้า rebound ออกมารูปแบบดี พร้อมกับบริบทของตลาดของสงครามเนี่ยจะลักษณะออกทิศทางเป็น resolve ได้นะปัญหาตรงนี้ภายในอาทิตย์นี้มันก็จะปลอดภัยอาจจะออกข้างๆต่อ แต่ถ้าทะลุ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยเราจะวิ่งลงไปหาเลยนะครับ ใกล้ๆ low เดิมนะฮะ low เดิมตรงนี้มันมีจุดหนึ่งที่เป็น เก้าเจ็ดหก ผมคิดว่า เก้าเจ็ดหก กับ เก้าหกเก้า เนี่ยมันรูปแบบอันเดียวกันและน่าเป็นน่าจะเช่นเดียวกันมีการ rebound นะฮะ rebound นะฮะคนก็ยังสวดมนต์รออยู่ได้ เพราะว่ายังไม่หลุด
อืม
low ที่ เก้าหกเก้าจุดศูนย์แปด ที่เป็น low เดิมถูกไหมฮะช่วงโควิด แต่จุดสำคัญก็คือคนจะหยุดสวดมนต์ก็เมื่อหลุด เก้าหกเก้าจุดศูนย์แปด และมันจะเกิดปัญหาก็คือมีจุดแนวรับที่สำคัญคือต่ำกว่านั้นคือ เก้าห้าสอง พอคนเริ่มจุดสวดมนต์ก็จะ stop loss ถูกไหมครับเพราะหลุด low เดิมช่วงโควิด
อืม
คือทิศทางมันน่าจะเลวร้าย แล้วก็อาจจะมีการ rebound ย้อนกลับมาเกิน เก้าหกเก้าจุดศูนย์แปด อันนั้นแหละคนจะ stop loss ฟรีนะฮะถ้าเราเห็นรูปแบบการการเทรดลักษณะแบบนี้เป็นทิศทางลงบท
อืม
ตอนนี้เราไม่ว่าจะรูปแบบของเทรนระดับตั้งแต่ quarter yearly ทั้งหมดเนี่ยของตลาดบ้านเรามันเป็น negative หมดอยู่แล้วนะฮะวิธีที่ดีที่สุดก็คือตอน rebound เนี่ยเราคงต้องตัดใจว่าจะลดพอร์ต หรือว่าตัดส่วนที่หุ้นที่ไม่ไม่ perform ออกไปนะครับแต่จะคงไม่ทำ action ตอนที่ stop loss จุดที่เป็น low เดิม เพราะว่าเรา stop loss ได้ต่ำที่สุดและถ้าเกิดว่าชน เก้าห้าสอง แล้ว rebound เกิน หนึ่งเก้าหกเก้า ขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นรูปแบบ pattern ของราคา อย่างน้อยเราก็จะ safe รูปแบบราคาอยู่ประมาณพักหนึ่งคงเทรดประมาณช่วงระหว่าง เก้าห้าสอง ถึง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ตรงนี้แหละ แต่อาจจะเป็นรูปแบบ pattern หนึ่งแล้วสังเกตรูปแบบ pattern นี้ถ้าเป็น corrective pattern เหมือนกับหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาอย่างรอบที่แล้วเมื่อหลายเดือนก่อน สอง เดือนก่อนเนี่ยมันก็จะเกิดการฮะเราจะรอว่าภาวะสงครามจะเป็นไง ภาวะเงินเฟ้อเป็นยังไง แต่โดยทิศทางผมยังมองว่ายังคงเชื่อว่ามีโอกาสสูง เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ดีต่อให้สงครามเราสามารถ resolve ได้ตลาดหุ้นอเมริกาก็อยู่ในภาวะระดับสูงอาจจะมีการเทขายกำไร factor ต่างๆเนี่ยอาจจะส่งผลให้ลงมา test จุดที่ผมผมเรียกว่า bad ใช่ไหมฮะแปดสามสี่ถึงแปดเจ็ดสาม ตรงเนี้ยมันจะมีการเทขายลงมาตรงนี้เพื่อให้จบรูปแบบของ pattern ของทางเทคนิค ที่เป็นกรอบ trend channel ระยะยาวที่เป็นทิศทางลง นะครับ
อือหือ
หลังจากนั้นน่ะเลยตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเราคงไปพูดถึงภาวะ crisis ช่วงภาวะเอ่อช่วง ไอ เอ็ม เอฟ ของเราแล้วกันถ้าเกิดตรงนั้นถ้าภาวะเศรษฐกิจเรายังไม่สามารถจะ ฟื้นได้จากนะฮะจากปัจจัยต่างๆว่าการเมืองทางบ้านเราภาวะสงครามเกี่ยวกับเอ่อของเขมรหรือว่าเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่เราสูญเสียความแข่งขันไปหมดแล้วนะการท่องเที่ยวก็ไม่มาเพราะว่ามันแพง นะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ในเร็ววัน
อืม
นะก็คงต้องมองในทิศทางเป็นทิศทางลงอยู่แล้วก็คงต้องเอ่อคอยจับตาเรื่องของ
อืม
risk on ของตลาดว่าเราจะแก้ปัญหากับมันยังไงแต่ว่าช่วงตอนนี้ในตลาดเราไม่สมควรจะเข้าในตลาดไทยเพราะว่า risk กับ reward มันแทบไม่ไม่ trade off กันเลยนะครับ
อืม
นะ
เอาเอานะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเทรดช่วงนี้ก็คือถ้าเทรดแบบสวดมนต์นะครับก็จนกว่าจะ ไม่ต้องถามอาจารย์เลยนะว่าจะหลุดพันพันหรือเปล่าอาจารย์บอกว่าพันไม่ใช่จุดสำคัญจุดสำคัญคือเก้า หกเก้า เก้าห้าสอง เก้าเจ็ดหกนะฮะก็ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ทำไงอาจารย์เนี่ยรับมือกันยังไง นิ่งไว้หรือว่า
เอ่อคงต้อง เก็บเงินสดไปเยอะนะฮะรอจังหวะที่ลงมาจริงๆอย่าลืมว่าเอ่อคนที่เทรดตามเป็นเอ่อทาง
เก็บเงินสดอืม
fundamental เนี่ยดูเอ่อ P price per book value เอ่อ price per earning ปรากฏว่าถ้าตลาดไม่ดีครับตัว E มันจะลดลงและตัว B มันจะลดลงฮะซื้อตอนนี้กับว่า นึกว่าถูกแต่ว่ามันมีของที่ถูกมากกว่านี้
อ้าว
นะฮะคงต้องดูจับตาตอนจุดที่เรื่องของบริบทเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นได้ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นรูปรูปแบบระดับมหภาคนะครับเราคงมองแล้วก็ถึงแม้จะเข้าช้าไปหน่อยผมคิดว่ามันก็ยังดีกว่าติดอยู่ประมาณช่วงตรงนี้
ครับ อืม
นะฮะอย่าลืมว่าตัว B สามารถลดลงได้ถ้า เศรษฐกิจไม่ดีขึ้นนะฮะ book value ก็จะลดลง
อ่า B
earning ก็จะลดลง price ที่เราซื้อตรงนี้ถือว่าถูกแล้วมันอาจจะสิ่งมีสิ่งที่ถูกไปตรงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ เป็นทิศทางที่เป็นดาวเทรนด์อยู่ของบ้านเรานะครับ
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไปนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์มาทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะมี
ครับ
เส้นอะไรหรือว่าอาจจะมีแพทเทิร์นอะไรที่มาหักล้างตรงนี้ได้บ้างนะฮะแต่ตอนนี้ยังเป็นหน้าเทรดแบบนี้อยู่นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์มนชัย